สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็จะอยู่ใน ID ของคุณธิดาอีกเช่นเคยนะอยู่กันอีกหลาย EP หน่อยนะเพราะมีคนขอมาเยอะมาก วันนี้จะเป็นคิวของโทชิโร่ UR นะแล้วก็มีคนขอมาเป็นทางด้านของมัตสึโมโตะ SSR แล้วก็ซันหนุ่มนะก็รวมคลิปนี้ด้วยก็น่าจะอีก 3 คลิปนะก็นั่นแหละเดี๋ยวอยู่กันอีกยาวๆหน่อยนะสำหรับคลิปสำหรับ ID ของคุณธิดานะผมก็จะไปเอา ID ของคนนู้นคนนี้มาทีนะก็นั่นแหละ ID ไหนมีของดีเราก็จะไปยืมมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าแบบบางคนเนี่ยงบน้อยงบไม่ได้ถึงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องการการตัดสินใจหรือแบบตัวละครนั้นถ้าเราอัพไปสุดแล้วมันจะเก่งหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะทำการหยิบยืม ID ของคนอื่นๆที่เขา พลังสูงๆที่เขาปั้นตัวละครดีๆ มาให้รีวิวให้ดูแล้วกันนะเผื่อจะได้เป็นแนวทางให้อีกหลายๆคนนะ โอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปนะ ก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกนะ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผม ลิงก์อยู่ใน description นะ หรือเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้ง QR code ไว้มุมล่างซ้ายนะ ก็สามารถ สแกน QR code เพื่อเข้าไปถาม rate ราคาณปัจจุบันทางไลน์ได้เลยนะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันเถอะ รอบนี้จะเป็นทางด้านของโทชิโร่ UR ตัวนี้นะ หัวหน้าฮิสึกยะโทชิโร่ไม่รู้หัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่นะลืมละโอเคมาพลังอยู่ที่ 200,000นะ พลังโจมตี 201,000 เกาะ 37,000 เลือด 1 ล้านนะ ก็อัตราคีอยู่ที่ 54% ความแกร่งคี 9.2 อัตรา damage 73% นะโคตรสูง สูงเพราะว่าใส่มาเป็นทางด้านของ soul ทำลายนะ มันจะได้อัตรา damage ประมาณ 20% อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมอัตรา damage มันถึงสูงนะ โอเค ส่วนอีกอันนึงใส่เป็นทางด้านของ hahel นะ อุปกรณ์ก็เลเวลตัน 99 ก็เป็น 3 ดาวลุงอันนึงนะ ก็จะปลดประมาณนี้ ส่วนกรอบคุณภาพนี้อัพเต็มนะดาวอยู่ที่ 5 ดาว skill level 99 ตัน soul อะไรก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรละ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาทำการ test ใน PVP แล้วก็เดี๋ยวจะไป test ในหอคอยอีกเช่นเดิมนะ เหมือนกับ อุนคิอล่านะ มา ลองดู แล้วก็อ่ะผมถามก่อนอีกหนึ่งอันนะ มีใคร อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใครลอง test หรือเปล่า ตีใน arena เนี่ย ตีใน arena อันเนี้ย กับตีในอันดับอันเนี้ย damage มันห่างกัน ไหม หรือว่ามัน damage เท่ากันนะ อันนี้ใครเคยลอง test นะ ก็ลอง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง test กัน ส่วนทีมที่จะเอาไปใช้นะ ก็ใช้เป็นทีมนี้ โทชิโร่จะเป็นตัว damage อันนี้ผมเอาโทเซนออก เพราะว่าโทเซนมันตีแรงเกินไป <laughs> ก่อนมาอัดคลิปแบบผมไปลอง test ดูละ โทเซนแม่งแบบจิ้มทีเดียวแถวหลังหาย 2 ตัวนะ เพราะฉะนั้นแล้วโทชิโร่มันเลย ulti ได้ไม่ครบ 6 ตัวนะ ก็เอาโทเซนออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาลอง test ทีมนี้กัน มา ลองดู เอาเดี๋ยวนะ น้องมันตีใครไปบ้างอะฟุก เอ้ยอันนี้เราน่าจะเป็นคนตีเองเปล่าวะตอนเช้า ตีไปกี่ครั้งแล้วอะ3 ครั้ง อ๋อนี่ผมเป็นคนตีเองผมตีคนนี้กับคนนี้ไปแล้วเดี๋ยวตีคุณฟุกกับคุณจูอะไรไฮอีกครั้งหนึ่งนะฟุกกับจูไฮนี่โอเคไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่านะก็ test ดูขำๆแล้วกันนะเพราะว่าน้องมันก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก แค่วันสองวันนะ <laughs> ตี arena แค่วันสองวันไม่เป็นไรหรอกโอเคมาลองดูอันนี้ใช้เป็นป้าที่สื่อนะอันนี้น้องมันจัดทีมให้เรียบร้อยแล้วผมให้น้องมันจัดทีมให้ก็คือดึงน่าจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้ดีที่สุดแล้ว โอเคมาทัดเข้าไป อิจิโกะล่ม ulti มันจะเพิ่มอัตรา damage แถวหลังนะ บางทีผมอ่านเนี่ย อ่านแล้วก็บางตัวก็จำได้หมดบางตัวก็จำไม่ได้นะส่วนมากเอฟเฟกที่มันเพิ่มอ่ะจำได้แต่ไอ้พวกเพิ่มอัตรา damage อะไรพวกนี้ผมจะจำไม่ได้นะมันจะให้จำทุกตัวละครเป็น100ตัวไม่มีทางโอเคอันนี้ติซัดมา12 ล้านโคตรแรง แรงมาก มาเข้าให้12 ล้านแล้วคีย์ไม่หมดด้วยนะถ้าคีย์หมดทุกตัว6ตัวผมว่าน่าจะมี15 ล้านบวกบวกได้ เฮ้ยปั้นนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะอันนี้ขนาด5ดาวนะ ลองนึกสภาพ คนอื่นๆที่เขาแบบ อัดสุดๆอะ ถ้าสมมติเรามีเงินแบบมาเซสอย่างเงี้ยมาเซสน่าจะรู้จักช่องมาเซสเนาะก็คือเวลาเขาเอาตัวละครอะไรเงี้ยเขาจัดแบบสุดนะ6ไม่น่าจะ6อะน่าจะ7ดาวแทบทุกตัวเลยนะเพราะฉะนั้นแล้ว มันค่อนข้าง OP มากผมอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอะ รอถูกหวยก่อนนะรอถูกหวยก่อน คนนี้ เราตีบีครั้งละคนนี้เราตีไม่น่าจะ3ครั้งแล้วเนาะชนะ2แพ้1แล้วก็เดี๋ยวตีคนนี้ มา ถือว่าเป็นการตี arena ให้น้องมาเลยแล้วกันเพราะวันนี้น่าจะอัดวันเนี้ยอันนี้คลิปสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยว มัตสึโมโตะกับซันหนุ่มเดี๋ยวเราไปรอพรุ่งนี้แล้วกันนะมีคนอยากเห็นซันหนุ่มป่า40 ล้านนะ <laughs> มันจะถึงเหรอวะ40 ล้านมันเยอะไปเปล่า พวกคุณขอ damage กันมาเวอร์จังวะ40 ล้านเลยด้วย มันเยอะไปหรือเปล่า40 ล้านเนี่ย แล้วก็วันนี้นะหลังจากอัดลงคลิปตอนเช้าเสร็จใช่ไหมไป ขูดหินปูนกับไปอุดฟันมาคือแบบยังปวดอยู่เลยนะยังปวดฟันยังไม่หายเลย เกมนี้10แพ้14 ล้านอันนี้น่าจะคีแค่4ตัวนะจากเมื่อกี้เหลือ2ตัวไม่ได้คีถ้าคีหมดก็15-16 ล้านได้ ก็วันนี้ไปขูดหินปูนไปอุดฟันมาใช่ไหมก็ตอนนี้ยังระบมหมดทั้งปากแล้วก็มีฟันคุดอีกฟันคุดขึ้นอีกโอ้โหลำบากมากตอนนี้แล้วฟันคุดเริ่มขึ้นแล้วหมอเลยบอกว่าให้แนะนำไปผ่าออก แล้วผมก็ลองไปถามประสบการณ์กับเพื่อนใช่ไหมเพราะเพื่อนผมมันเคยผ่าฟันคุดผมก็ถามมันว่าเป็นไงบ้างลองรีวิวดูหน่อยมันบอกว่าทำ10-15 นาทีทำ10-15 นาทีเสร็จแต่ว่า ก็กรามค้าง <laughs> ทำแล้วเหมือนกรามค้างอ่ะต้องเอามือดัน ขึ้นไปถึงจะได้นะเพราะแบบว่าแล้วมันบอกว่าประมาณ2 อาทิตย์นะกว่าแผลจะหายคือแบบโอ้โหชิบหาย2 อาทิตย์เลยเหรอขนาดแค่เนี่ยแค่ไปทำฟันแค่เนี่ยมานะกลับมานี่ผมกินข้าวเนี่ยผมกินข้าวไม่อร่อยเลย <laughs> คือแบบปวดฟันมากกินไม่ได้เลยนะลำบากมาก ลองนึกสภาพไปถอนฟันไปผ่าฟันคุดแล้ว2 สัปดาห์นะ ตาย โอเคนี่ buff มาก่อน ใครมีประสบการณ์นะลองคอมเมนต์ได้นะว่ามันเป็นยังไงนะผมไม่เคยเหมือนกันนะผ่าฟันคุด ยังดีนะที่หมอบอกว่าเห็นขึ้นแค่ซี่เดียวอยู่นะ ยังเห็นขึ้นแค่ซี่เดียวอยู่อีก ส่วนอื่นยังไม่เห็นนะแต่ของเพื่อนผมอะเป็นกันคนละ2คนละ4อะ อันนี้มันโดนแค่2ตัวฮะคนนี้น่าจะ test damage ไม่ค่อยไหวนะน่าจะมีแค่2คนเนี่ยที่ test ได้นะส่วนอีกคนนึงเราความเร็วไม่ชนะเขาอะ อันนี้เรา test ไม่ได้คนนี้เราจะมีแค่2คนนี้ที่เรา test damage ได้คนนี้ไม่ไหว คนนี้เป็นชื่ออะไรกิคนนี้มีอะไรเอ่ย ลองรีดู ลองรีดูจะติดจะเจอไหมอันนี้มีอะไรวะ อันนี้เขาใช้เป็นหอมังกรนะอันนี้น่าจะไม่ไหว โทชิโร่ไม่ได้ ulti พอดีอ่ะ อันในนี้มันยากเว้ยเฮ้ยมาเอาในนี้แล้วกันมา ลองคนนี้เราจะจิ้มดูได้เลยอันนี้เขาใช้เป็นหออุ่นนะแล้วก็มีตัวละครอย่างเนมฮาโลวีนใช่ไหม มีเนลอันนี้มีอิโนเอะนี่หว่าแล้วก็มีหอมังกรเอ้ยหอเต่าน่าจะพอทนได้อยู่ลองดู อยาก test คนเนี้ยเพราะว่า damage ของน้องมันเยอะมากอะ เยอะเลยแหละ เยอะแบบเยอะเลยอะเพราะเราบิวมาให้แบบ damage ทั้งทีมเลยนะ โอเคซัดเข้าไปตัด heal เอาจริงถ้าเราไม่เอาตัด heal เนี่ย มันอาจจะยืนกันได้นานกว่านี้นะโหดูขนาดแค่อุนคิโอล่าล่อไป12ล้านแล้วอะ สุดแล้วมันจะเหลือไอ้โทชิโร่กี่ตัววะเนี่ย นะ5ไม่เหลือไอ้โทชิโร่เลยสักตัว damage เยอะไปเป็นแบบนี้นี่เอง โอเคเดี๋ยวเรา test กับอีกสองคนเดิม2คนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองในหอคอยกันมาในหอคอยยังไงก็น่าจะดีกว่าอยู่ละ เดี๋ยวไปลอง test ในหอคอย มาเดี๋ยวลอง test 2นี่คนละครั้ง แล้วก็จะไป test ในหอคอยละ ก็เดี๋ยวต้องไปสลับโซนนิดหน่อยนะ เพราะโทชิโร่เนี่ยถ้าจะไป test ในหอคอยเอาจริงทุกตัวที่จะไป test ในหอคอยต้องใส่เป็นโซไอเซนน่าจะดีสุด มายิงไป มาเข้าให้ มา เป็นป้าเข้าให้อันนี้6ตัวล้วนๆ 52M อันนี้ติดคีแค่ประมาณ3ตัวเองมั้ง เสียดายนะถ้าติดคี6ตัวน่าจะ work กว่านี้ ใส่โซ่ทำร้ายแล้วติดคี6ตัวเนี่ยน่าจะดี ฟันเข้าไป โอเคแล้วก็ตีปกติน่าจะตายนะ ปั๊บ ปั๊บ โอเคอันนี้ตายหมด มาเดี๋ยวเราอีกคนนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไป test ในหอคอยดูนะ รู้สึกตอนนี้มันปวดมากเลยนะ ไม่เคย ไปขูดหินปูนแล้วปวดแบบนี้มาก่อนเลย อันนี้มันนานด้วยแหละตั้งแต่โควิดอ่ะ ปกติไปขูดประมาณปีละครั้งนะแต่อันนี้คือตั้งแต่โควิดอ่ะ 2-3 ปีแล้ว3 ปีได้มั้งไม่ได้ไปขูดเลยนะ รู้สึกรอบนี้มันระบมมาก อ่ะคนนี้จะทนไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ต้องไปหอคอยแล้ว สาดไป ครบไหม6ตัว โอเคครบอยู่6ตัวมาโทชิโร่ สาดไปคี6เอ้ยคี5เนี่ยคี5ตัวอยู่ที่15ล้านถ้า6ตัวก็ประมาณน่าจะเกือบ16ล้านได้นะ แรงแรงเวอร์มาก ฟันเข้าไปโอเค ก็ถือว่า damage เวอร์ไหมเวอร์ไหม แค่5ดาวนะ ถือว่าสุดมากแล้วก็มันยัง up ไม่สุดอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่5ดาวปลุกตื่นก็ยังไม่สุดนะยังไปได้อีกเนี่ยปลุกตื่นอาวุธได้อีก2ขั้นตำราได้อีก1ขั้นด้วย ยังได้อีกเยอะโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปลอง test ในหอคอยนะ โดยจะใช้เป็นทางด้านของ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวอันบนเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องใช้เป็นทางด้านของโซนนี้มากกว่า โอเค เดี๋ยวขอจัดหอมังกร อันนี้ อวตารโรมิกอันนี้ ซันหนุ่มเดี๋ยวปาดไปแรงๆแล้วกันนะลูกโอเคอันนี้ไป โซชิโร่ใส่เป็นอันนี้ โทเซนใส่อันนี้ งินใส่อันนี้แล้วก็จะมีตัวอะไรเอาตัวนี้ อันนี้น่าจะต้องใส่เป็นโซนนี้นะ โอเคเอาเป็นประมาณนี้แหละมาเดี๋ยวเราลอง test หอกันว่ามันจะ work หรือเปล่าโทชิโร่เป็นตัว damage อุนเป็นตัวเปิดโอเคไว้อย่างงี้ สลับสิลูก โอเคใช้เป็นทีมนี้ใช่ไหม เนี่ยแหละประมาณนี้มาเดี๋ยวมาลองดูกันเอาจริงอันเนี้ย เดี๋ยวนะงินโทชิโร่ โอเคอันนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยนั่นไงลืมไปหนึ่งทีอ่ะดูไปก่อน เผื่อจะ work เพราะตัวละครวางมาให้แบบแทบจะ combo ต่อกันได้ยกเว้นซันยกเว้นลุงซันปกติลุงซันเราต้องให้ตัว ulti ตัวสุดท้ายเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อน ดู damage เอาอันนี้ auto ไป อ่ะปาดเข้าไป ดูดิ20 ล้านเอ๊ะใช่ปะวะใช่ดิ20 ล้านนะโคตรแรง มึงแรงไปไหนเนี่ยนี่10 ล้าน เฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนั้นนะ อี เฮ้ยเผลอๆผ่านไหมเนี่ย ตีอีคาคุดิ ทำไมไม่ตีอีคาคุวะ มันติดฟรี2ตัวได้แค่ ulti อีคาคุตัวเดียว ไม่น่าจะผ่านนะ หรือผ่าน อันนี้เสียดายที่โทชิโร่เราไม่ได้ ulti นะถ้าโทชิโร่ ulti ได้นี่คือชนะเลย อันนี้ตีนี่ไปก่อน โทชิโร่น่าจะต้องเก็บไอ้ตัวนี้ ตายไหมถ้าตายก็ชนะได้อยู่นะ เอ้ยชนะได้เฉยเลยอะ ต้องชนะดิ ปาดไป เอ้ย ต้องได้แล้วป่ะ อ่ะ ชนะเฉย อะไรกันครับเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าหอหลักไอ้หอมังกรผมอยู่ชั้นเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าถึง300หรือเปล่าโอเคมาเดี๋ยวเราจัด ทีมมันเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเราต้องเป็นคนกดเอง โอเคมา นี่เดี๋ยวลองเล่นมือดูนะว่าจะ work หรือเปล่าเอ้ยมา test ในนี้มันดีจริงๆเว้ย เริ่มจากอุนก่อน แล้วก็ โทเซนแล้วก็ ซันนุมโทชิโร่งินแล้วก็ลุงซันเก็บไว้ตัวสุดท้ายไว้ดูก่อนว่าตัวไหน เอาจริงเพราะโทชิโร่มันติด freeze ศัตรู2ตัวด้วยแหละนะเลยทำให้เรา ชนะง่าย แล้วก็ซันหนุ่มด้วยนะแม่งปาดแรงมาก ซันหนุ่มนี่คือต้องมีอ่ะ สาดไป ดูดมา กี้มันดูดโหดูดมาได้ห่วยแตกมาก เอาแถวกลางแล้วกัน แล้วก็อิคาคุอันตีเดียวไอ้นี่ก็อันตีเดียว นะ ปั๊บ ปั๊บ ตายไหมโอเคตายอยู่โอเคได้2มันจะเหลือเป็นโยริจิเตะ ทำไมไม่เตะซันหนุ่มอ่ะเอ้ยทำไมไม่เตะลุงซันวะ เอ้ยโอเคได้ไหมอันติ ไม่ได้ขาดนิดนึง ตายไหม ไม่ตาย แย่ว่ะเฮ้ยแต่วันนี้มันอันติได้แค่ยายจิรุตัวเดียว อยู่ที่ดวงแล้วว่าจะไหวเปล่า โอ้โหติดใบอีก เอ้ยงินติดตายเกิดจาก ลุงซันว่ะ ชนะปะ ชนะ10 ล้านไปดีครับ10 ล้านไปดีครับ แล้วมีอะไรให้ test นอกจากตีหอไหม นอกจากตีหอคอยเรามีอะไรให้ test อีกไหม ผมไม่อยากตีหอคอยไปสูงมากอะ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป test เป็นทางด้านของมัตสึโมโตะอีกอะ่ะ เราว่าจะทำอีก2คลิปใช่ไหมมัตสึโมโตะเนาะมัตสึโมโตะแล้วก็ซันหนุ่มซันหนุ่มเนี่ยน่าจะชั้นสูงได้แต่ว่ามัตสึโมโตะมันจะไหวหรือเปล่า เอ้ยแต่มัตสึโมโตะอัดไปค่อนข้างเยอะกว่านะเนี่ย ช่างมันเถอะนะ เรา test ไปเรื่อยแล้วกันในการตีหอคอยนะ เพราะเวลายังมีอยู่ ตอนนี้มันยังแค่ 15 นาที เอาไปสัก 20 นาทีแล้วกันนะ ถือว่าน่าจะค่อนข้างจุใจหน่อย ถือว่าให้ผมได้พักปากพักฟันหน่อยนะ ตอนนี้คือฟันกระทบกันเนี่ย บนกับล่างกระทบกันนี่คือก็ปวดนะ เอาจริงไม่ต้องกระทบอะ อยู่เฉยๆเนี่ยกูก็ปวด คือแบบ โอ้ยไม่ไหว ความรู้สึกนี้ไม่ได้สัมผัสมา 3 ปีแล้วนะกับการ เข้าหาหมอฟันเนี่ย ปวดมากไม่ชินเลยตอนเนี้ย อยากได้ยาแก้ปวดมาก เฮ้ย อันนี้มันมีสะท้อน damage ฮะ แล้วทำไมซันหนุ่มมันถึงไม่ได้ fury เพิ่ม เก็ตดูดมา เกตาย1ดูดมา โอเค ได้อยู่ เราเก็บตัวบนได้อยู่ เก็บมาซึโมโต้ได้อยู่ ตีเข้าไป เฮ้ย ตีโคตรแรง เฮ้ย ตีแรงทั้งทีมเลยว่ะ นะล่วงไป1ครับ เฮ้ย โอ้โห ตายเฉย เอ้ย ไม่มี skill ย่อยเลย ulti 2ทีด้วย รอดปะเนี่ย ไม่รอดครับ ฮ่า อยู่ดีก็เจอรอบตึงเฉยเลยว่ะ มา เอาใหม่ เอาใหม่ จัดไปเซตเดิม combo เดิมๆไป มา เอาจริงทุกอย่างอะ damage อะถ้ามันคีทุกตัว ผมว่ามันน่าจะแรงกว่านี้นะ แต่นี้มันไม่ค่อยคีเท่าไหร่นะบางตัว ครับ นี่คี6ตัวสวยๆ 20 ล้าน 21 ล้าน โคตรแรง เฮ้ย ถ้าเราไปทำไอดีเราบ้างซันหนุ่มเราจะตีแรงแบบนี้ไหมเนี่ย จำไม่ได้ว่าซันหนุ่มตัวเองตีเท่าไหร่นะ โอเค อันนี้ดูด3ผมว่า อันนี้ ไอเนี้ยน่าจะตีตายอยู่ เอาตัวนี้แล้วกัน ยังไงเนี่ยมันชื่ออะไรนะ กันจูเนี่ย กันจูตายอยู่ ไม่น่ารอดหรอก ตายไปเรียบร้อย มาซึโมโตะ โอเค มาซึโมโตะยังอยู่ ครับ อุ่นแนนตีหน่อยไหมอุ่น ไม่ได้อันติ โดนเบาไป โอเค มาซึโมโตะ เอ้ย ได้อยู่ ได้2ตัวหน้าอยู่ น่าจะได้2ตัวหน้านะ ตายไหม โอเค คีตาย
そうか。
ทีจะตายแรงจังวะ ตัวบน เมื่อกี้อยากจะรู้แรงตีไหม ไม่ได้ ถ้าทนไหวก็รอดอยู่นะ เฮ้ย เนี่ยไอ้เหี้ยติดตายเกิดแต่ว่ามึงติดโดนใบไปด้วยโอ้เวรกรรม รอดปะ อยากจะรู้ตายโอเครอด ไป ปั๊บปั๊บสวยๆ เฮ้ย นานมากเลยนะที่ไม่ได้มาตีหอรองเนี่ยไอดีผมนี่ก็ คลิปล่าสุดคลิปไหนอะที่ตีหอรองก็คลิปนั้นเลยไปเลื่อนดูเองนะครับว่าคลิปไหนนะหรือถ้าใครดูเป็น FC จริงๆอะดูอะน่าจะรู้นะตัวผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าผมตี หอรองล่าสุดตอนไหนนะ นานมากเอาจริงคือนานมากๆไม่ได้ตีนานมาก นานแบบนานโคตรๆเลยนะ จัดไป ปาดเข้าไปแรงๆลูก17 ล้าน เทนชุปโซปาบ โป่งเข้าไป เดี๋ยวคอนเทนต์ตีหอรองต้องมาแล้ววะ โอเค แถวกลาง เราตีแถวกลางแล้วเราก็เก็บโอไมดะ เพราะมันอันติเส้นตรง ตายปะ โอเคตายอยู่ ถ้าโทชิโร่โดนตีสักทีหนึ่งอะ ไม่ได้ละอันนี้อุ่นมัน จัดเลย 5อุ่นถึงนี้แล้วกูจะได้ไหมเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ ไม่ขี้เลยฮะ ไม่น่ารอดอะ โอ้โหแรงไปไหนเนี่ย มา ลองดูใหม่ลองใหม่ จัดไปจัดไป จัดไป ถ้าสมมุติเราเอาซันหนุ่มเนี่ย ลูปเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ damage แบบดีมากอันนี้ขนาดไม่ใส่โซไอเซนอะปาดยังทีละ20 ล้านอะ ถ้าใส่โซไอเซนอะปกติเลยคือ damage มันจะสูงกว่าอยู่แล้ว อันนี้17 18 20อย่างเงี้ยโอ้โหถ้าใส่โซไอเซนนะ โคตรสุด ตายไหมตัวบนโอเคอันนั้นตาย จากตัวนี้โอเคเหมือนเดิมเป๊ะๆ จัดไปโอไมดะ ปั๊บ ปั๊บ โอเคตายหนึ่งตายไหม ไม่ตาย ที่จริงถ้าอุ่นแน่นตีก็ work อยู่นะ ได้ไหม โอเคได้อยู่
任務完了。
มา เพราะอุ่นก็ damage แบบเวอร์อยู่แรงแรงเอาเรื่องอยู่อะ <laughs> แรงเอาเรื่องที่จะ3 ล้านเลย โอเคเก็บ ตัวนี้ก่อน โอเคแล้วก็โดน ulti 2ตัวหลัง เส้นตรง ซูกิโนะอ้าวว่าไง โอเคอย่างน้อยซันหนุ่มก็ยังรอด แต่ดอกเนี่ย รอดปะเนี่ย โอเคเด้งเลือดโอ้โหเด้งเลือดคู่ด้วย เอ้ยโอ้โหนี่มันบารมีของหลวงพ่อซันชัดๆไอ้เหี้ยบารมีหลวงพ่อซันไอ้สัตว์ปกติแล้ว แค่เด้งเลือดตัวเดียวเนี่ยก็ยากแล้วนะอันนี้คือแบบเด้งเลือดคู่เลยเหรอเฮ้ย ทำไม มันดีงามขนาดนี้วะไอดีผมยัง ไม่ค่อยจะมันไม่ค่อยจะเด้งตายเกิดขนาดนี้เลยอะ ไอ้นี่มันหลวงพ่อซันชัดๆ <laughs> หลวงพ่อซันปะ โอเคเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวชั้นที่เหลือเดี๋ยวค่อยเอาไว้เป็นทางหน้าของมาซึโมโตะแล้วก็ ซันหนุ่มนะว่าจะ work แบบนี้หรือเปล่านะโอเคก็ก่อนจากกันนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกนะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment แล้วก็จะมี QR code ทางมุมซ้ายล่างนะก็สามารถสแกนแล้วก็ทักไลน์ไปถาม rate ราคาเกมได้เลยนะครับผมโอเคก็ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม